สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้หมีสิพามาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้าเด้อเห็ดแพงจ้าพี่น้องพอเห็ดแพงมื้อนี้พี่น้องไปเบิ่งกันเลยจ้าเห็ดแพง นี่จ้าพี่น้องเห็นบ่ นี่ เห็ดดำจ้าพี่น้อง นี่ เพิ่นว่ามันแพงพะนะพี่น้องมันเป็นยาเนาะ อุ้ยถุงมือก็ขาดพี่น้องเอ้ยอย่าว่าเด้อ นี่สิเก็บกล่องไว้ก่อนจ้า นี่ คุใส่หมากไม้เต็มเบิดเลยพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ นี่กองไว้นี่เนาะ กองไว้สักก่อน ลิตรหนึ่งเพิ่นขายแปดยูโรเก้ายูโรเพิ่นนี่นี่จ้า มันแพงกว่านั้นบุนี่ มีว่า นี่เห็นบ่เห็ดดำแม่จ้ะพี่น้อง เห็ดมันปูดำ เพิ่นว่ามันแซ่บแม่จ้ะ มันหอมดี มันหอมพะนะมีก็บ่เคยกินดอกจ้ะ เก็บซื่อๆเก็บไปให้เพิ่นกิน ผู้ใดอยากผู้ใดมักก็เอา นี่จ้ะ มีสิเก็บกองไว้ก่อน แม่เก็บเห็ดอยู่ ดูพี่น้อง <laughs> ลูกชายข่อยจมให้ข่อย ไปเก็บเห็ดอีหยังพะนะ มาแต่นายแต่ลูกแม่ อืม พี่น้องโอ้ยเนาะ นี่ ก็เลยสิบ่ให้เก็บวันนี้แม่ ก็อยากเก็บเนาะ นี่ สิเอาไปกินเบิ่งจ้ะสิถามผู้เพิ่นรู้ว่าเฮ็ดจั่งใดกินมันก็สิแซ่บ มันบ่หลายแม่จ้ะมันขายบ่ได้ ถ้าหลายๆมีก็สิเก็บไปขายอยู่ล่ะจ้ะอันนี้สิลองเอาไปกินเบิ่ง แจกจ่าย พี่น้องเบิ่ง หาพี่น้องเพิ่นอยาก นี่เนาะจ้ะเนาะ เพีย ย่างมาเอาอีกทั้งนี้ งามงามเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ โอ้ยงามให้ ซ่อน เห็ดดำ ข้างหน้ามีอีกบ่